เดี๋ยวดูเพื่อนเดียนะคะ
ไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
โอ้โห มาโผล่กันที่ร้านอาหารนะคะ ที่ครัวอาข่าค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนก้างกับเพื่อนเดียมาทานข้าวที่ร้านครัวอาข่าต้องบอกว่าเป็น เมนูแบบ basic basic เลยบ้านๆแต่รสชาติอร่อยนะ ร้านนี้เป็นร้านประจำน้องมิวสิกเลย แล้วก็ก้างด้วยเนาะ
ใช่
แล้วก้างนี่มากิน
เคยมาแล้ว
กี่รอบสองครั้งแล้วสองรอบแล้ว
สองครั้ง
แล้วก้างบอกว่าก้างอยากกินผักกาดดอง
อันนี้ค่ะ
ลองชิมดูเลยหิวข้าวมากเลยอะ
แป๊บนึงนะคะ ปิดกล้องก่อน เดี๋ยว จะชิมอันนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวน้องจะกินไข่เจียวแล้วกัน หิวข้าวอะ
อุ้ยชอบอันเนี้ย
โอ้ต้องบอกว่าไม่ได้เจอกันนานมาก
ปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่งแล้วอะ
เพราะว่ารอบที่แล้วทริป ทริปล่ม
ทริปล่มนะคะตอนแรกว่าจะมาเจอกันต้องนานแล้ว แต่ว่ากั้ง เลื่อนนัดนะ
<laughs>
อร่อยมาก
อืม
เนาะ ไข่เจียวอร่อยอะกั้ง
อร่อย
ลองชิมไข่เจียวดิ ไข่เจียวอร่อย
ขอบคุณค่ะเพื่อน
อ่ะคุณตากล้องนะคะ เดี๋ยวให้คุณตากล้องชิมไข่เจียวด้วย
วันนี้ตากล้องไม่ใช่แม่เนาะ
วันนี้แม่ไม่ได้มาเพราะว่าแม่ ต้องเคลียร์งาน แต่ว่าพรุ่งนี้ กลับบ้านไปกินหมูกระทะกันที่บ้านนะ
อื้อหือ
อร่อยไหมแซ่บมาก
แซ่บมาก
<laughs> หิวข้าวมากเลย
แซ่บจริง
ตากล้องหิวแล้ว
อืม
<laughs> เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ ทั้งเพื่อนกั้งแล้วก็เพื่อนเดียก็เป็นตากล้องให้น้องมิวสิกนะคะ ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะ กินข้าวให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เพื่อนเดียก็สวยนะเนี่ย จริงๆก็สวยทุกวัน
โสดค่ะเออโสดค่ะ
<laughs> นี่นะคะ โอ้โห จะบอกว่ากับข้าวอร่อยมาก เกิดว่าใครที่มาเที่ยวดอยช้างก็แวะมากินที่ร้านนี้ได้นะ ร้านนี้ร้านประจำน้องมิวสิกเลย ที่ครัวอาข่า
อร่อยมาก ร้านนี้อร่อยมาก
อร่อย อร่อยจริง
ไข่เจียวก็อร่อย
มีหลายเมนูเลยนะ มาเลือกได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูแบบว่า เป็นอาหารชนเผ่า
อาหารชนเผ่า
แล้วก็ผักอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกเองนะ อร่อย ทานเยอะๆนะคะ ไข่เจียวอร่อย
ขนาดไข่เจียวยังอร่อยเลยอะ
เออโอ้ย thank you เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไป
อ่ะเพื่อน
ชมบรรยากาศ
ขอบคุณนะ
อ๋อ แล้วก็วันนี้น้ำจิตจะพาไป ที่พักแปลกใหม่ด้วย แต่ว่าที่พักอันเนี้ยเขายังคงความดั้งเดิมนะ ยังเป็น วิถียังอนุรักษ์แบบธรรมชาติอยู่ เดี๋ยวจะพาไปนะคะ กินข้าวก่อน อร่อยไหมกั้ง
อร่อยมาก
อร่อยไหมเดีย สุดยอด พูดไม่ออกแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้น้องมิวสิกแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าที่พักที่นี่เนี่ย โอ้ยังคงความแบบธรรมชาตินะ ทุกคนยังแบบอนุรักษ์ความแบบดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าเฮ้ยเก่งมาก แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเขาทำเองด้วยนะ บ้านอ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมที่พักข้างใน วันนี้เนี่ยมากัน3คนก็เลยเพิ่มเตียงเสริมเข้าไปเนาะ ไปเดี๋ยวไปชมกัน ไปชมบรรยากาศ <sighs> วิวสวยๆ เห็นเขื่อนแม่สวยด้วยนะคะ โอ้ต้องบอกว่ามีระเบียงนะคะ ตอนเย็นก็สามารถมาปิ้ง มาผิงไฟตรงนี้ได้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยอากาศเย็น เฮ้ย ต้องบอกว่าห้องพักอ่ะ สวยนะ แบบกระทัดรัดดีอ่ะ เล็กๆนะคะ เดี๋ยวน้ำสิทธิ์จะเปิดให้ดูนะ ตึดึงแทนนั้น
ว้า
เป็นไงเดีย
วสวยมากค่ะ
เฮ้ย มันแบบ คือต้องบอกว่าเรียบง่าย เรียบง่ายเนาะ ใช้ฟากใช้ ไม้ให้เกิดประโยชน์นะคะ
แล้วที่นี่เขาใช้แบบ
โซลาร์เซลล์ใช่
โซลาร์เซลล์ใช่
ที่สำคัญคือเขาใช้โซลาร์เซลล์ด้วยนะ ไม่มีไฟฟ้าภูมิภาคเนาะ แต่ใช้โซลาร์เซลล์
ว้า ว
เปิดหน้าต่างได้ด้วยนะคะ ชมวิว อยู่ห้องน้ำอาบน้ำไปด้วยชมวิวไปด้วยได้เนาะ นี่ ฝั่งนี้ด้วยเดียว ฝั่งนี้ด้วย โอ้โห
ว้าวอู้ที่นนคืออะไรคะนั่น
สวยมาก เขื่อนแม่สวยค่ะ
อุ้ยคนนั้นคือใคร
คนนั้นคือก้างกำลังเมารถอยู่ <laughs> เฮ้ยเดียต้องบอกว่าห้องน้ำสวยนะ น่ารักดีอ่ะ
น่ารักมาก
อุ้ยน้องสึกอยากจะเอาไปไว้ที่สวนเลยเนี่ย แบบเนี้ย แบบธรรมชาติสไตล์ธรรมชาติแบบเนี้ย เพราะว่าแบบ เล็กๆเนาะไม่ได้หรูหราอะไรมากมายน้องเสือชอบแบบนี้ชอบความธรรมชาติแบบนี้ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมากมายธรรมชาติมันสวยงามอยู่แล้วอะค่ะ เฮ้ยน่ารัก
คืนนี้เราก็จะพักกันที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะเฮ้ยแล้วก็มีระเบียงยื่นออกมาชมวิว
ว้า
เดี๋ยวถ้าเย็นกว่านี้กับช่วงเช้านะอากาศน่าจะดีนะมากเลยอะ
ว อืม
เป็นไงคะสวยไหมคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพักที่แบบนี้นะ
เลิศค่ะ
ก็ ต้องติดต่อเรามาโดยตรงเลยนะ เพราะว่าต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นความแบบธรรมชาติมากๆ ทางเข้าก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคอนกรีตอะไรมากมาย แต่ต้องบอกว่าเป็น private มาก คือส่วนตัวมาก ถ้าใครอยากจะพักแบบอยากจะพักผ่อนจริงๆสงบ
สงบ อืม
อยากได้ยินเสียงแบบนกอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำที่นี่นะ ที่สวนอาต้องแคมป์นะคะ วิวสวยทุกคน วิวสวยบรรยากาศดีแล้วก็เงียบสงบมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนกลางคืนถ่ายให้ดูอีก
เฮ้ย ตอนกลางคืนน่าจะสวย โอเคเดี๋ยวช่วงเย็นๆน้ำสิกจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ น้องหมาตัวเนี้ยเหมือนน้องหมาที่บ้านน้องมิวสิกเลยอะที่ตัวดุกดิกอะ
ไม่มีแฟนแต่มีหมาค่ะ
น้องชื่ออะไรทำไมน่ารักจัง
มึงดู มึงดู
อุ้ยน้องหมาน่ารักอะ <laughs> โอ้ยน่ารักมากเลย เพื่อนๆก็ถ่ายรูปกันนะคะบอกเลยวิวสวยมากเลย ตอนนี้ก็ได้เวลา ดินเนอร์กันแล้วนะคะสามสาวก็ชุดหมูกระทะก็พร้อมแล้วนะคะเย็นนี้ก็จะกินหมูกระทะกันนะคะค่ำคืนนี้แบบฟินๆเลยค่ะจะบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยนะก้างก้างรอแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้น่ากินมากเขาชุดมาเป็นเขาเอามาเป็นชุดขันโตกเลยนะ
นี่ค่ะ น่ากินมาก ดู
นี่เยอะนะ
เยอะมาก
เยอะมาก ใส่หมูเลยใช่ไหม
มี นี่ ไส้กรอก
ไส้กรอกด้วยเห็ดด้วยผักด้วยชุดหมูกระทะคือครบ
เอ้ยมันหมู
แล้วน้ำสิกเอาข้าวปุกมาด้วยนะคะให้เพื่อนเพื่อนลองปิ้งกินแต่ว่าขอเป็นพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะคะข้าวปุก
ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าบรรยากาศฟินๆเยอะไหม
อุ้ยเขาให้มาแบบเยอะจริงๆนะ เยอะมาก
เฮ้ยเรามี
พี่เขาบอกว่ากินพอไหม อิ่มไหม
พออิ่มไหม ย่างกันเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณเดียนะคะเพื่อนเดียที่เป็นตากล้องให้นะคะ อุ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวย่างให้นะเดีย
อันนี้สามชั้น อันนี้น่าจะสันคอ
<laughs> เอาสลับสลับคนกัน แต่ว่าถือว่าเยอะแต่ว่าหิวข้าวมากเลยอะจะบอกว่าบรรยากาศดีมากเนาะเนาะกังเนาะบรรยากาศดีมากเลยแล้วก็มีกีตาร์ด้วยเดี๋ยวมาร้องเพลงกันฟินๆสักเพลงหนึ่งมีพี่ๆทุกคนก็อยากจะฟังเพลงที่น้องสิกร้องเดี๋ยวถ้ามี
ใช่
เวลานะคะถ้ายังไม่อิ่มแล้วก็นอนก่อนก็เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟัง โอ้ลมมานี่คือเย็นเลยนะ
อืม เย็นมาก
ลมเย็น
อากาศดี
อากาศดีมาก คุณก้างเพื่อนก้างก็เป็นหน้าที่
หืม
ใส่นะ <laughs> เพราะว่าก้างอยู่ใกล้สุด เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมาผิงไฟกันตรงนี้เนาะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะมาพูดคุยกันเพราะว่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเกือบปีอ่ะเป็นปีเลยอ่ะไม่ได้เจอกันก็เดี๋ยวมา
ปีกว่าละ
พูดคุยกัน เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะคะแต่ตอนนี้ต้องกินก่อนแล้วหิวข้าวมาก ค่ำคืนนี้ก็เราจะพักกันที่นี่นะคะบอกเลยว่า
อู้
บรรยากาศดีสุดๆใครอยากรับบรรยากาศแบบนี้ทักมาหาน้องมิวสิกได้เลยนะคะ นี่ มากินหมูกระทะบนดอยหมูกระทะปาปุหมูกระทุปูปะนะคะ
นั่นไหน
น่ากินมากเลยอะก้าง
ตัวไหนไป ใช่
อุ้ยหิวแล้วอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แป๊บนะ
อ้าว
ขอถ่ายแป๊บนึงนะ
อุ๊ย ได้จ้า
โอ้ฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นวิวเนาะ วิวแบบแสงนะคะ เมืองอำเภอแม่สรวยเนาะ นี่อันนี้คืออำเภอแม่สรวยนะคะ ได้ยินเสียงดนตรีด้วย น้ำจิ้ม เทเลยนะคะ น้ำจิ้มของเราวันนี้ โอ้ ฉ่ำๆอย่างนี้เหรอ
ใช่
เอาให้จุกๆไปเลย ความพยายามของเพื่อน <laughs> ต้องมีที่คีบอย่างนี้ด้วยนะ จะได้สะดวกบางทีตะเกียบมันไม่ได้คล่องอะ
โอ้โห
อุ้ยน่ากินมากเลยเดียดู โอ้ย happy อ่ะนานๆทีจะได้มา กินกับเพื่อนแบบเนี้ย ได้ยินเสียงซูซ่าไหมคะ น่ากินมากเลยเดีย นี่ไงยำสาหร่ายที่เราเอามากินด้วย
มี
เป็นกิมจิที่เราซื้อมาจากโลตัส มินิที่แม่สวย น่าจะซื้อมา2อันเนาะ แต่ก็ลองชิมดูก่อนก็ได้ ลองชิมรสชาติดูก่อนก็ได้ นี่เป็นยำสาหร่าย
เอ้ามันไม่ออกมาล่ะ
ใช้ตะเกียบเลยค่ะเพื่อน
อ๋อ หมดแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> สงสัยเพื่อนน่าจะหิวจนเบลอค่ะ <laughs> โอเค สุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องสิกินเลยนะ จิ้มเลย
อร่อยไหม
อร่อยมาก ยำสาหร่ายด้วย ช่ำๆ อูมามิยาคุยาคุ <laughs> มีความสุขอ่ะ อุ้ย ตกใจเนี่ยใบตองเลย <laughs> เดี๋ยวกั้งจะ ชิมแล้วนะคะ บอกรสชาติด้วยนะกั้ง เป็นยังไง อร่อยแซ่บไหม น้ำจิ้มถูกใจไหม
อืม
บรรยากาศแบบฟินๆเลยเนาะ เข้ากับกิมจินะ บอกเลยอร่อย แล้วก็บรรยากาศดีมากค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนอยากสัมผัสแบบนี้ก็ หลังไมค์น้องสิกได้
ดีมาก
อ่ะเดีย
จ๋า
ตาเดียแล้ว
ยังไม่ได้กินค่ะ
กินเลยค่ะ
หมูยังไม่สุกค่ะ
เพราะว่าเดียบอกว่าอันนี้ไม่น่าพอนะคะ เดียจะกินเยอะเยอะ
มึง
อุ๊ย
ใส่ไข่
ใส่ไข่ใช่ไหม น่ากินมาก ฟินมากเลยค่ะทุกคน
ดู
บอกเลยฟินมาก
จากพี่จองมา
<laughs> วันนี้เราก็มาร้องเพลงให้เพื่อนฟัง แล้วก็มากินหมูกระทะกันชิลๆที่ อาต้องแคมป์นะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงเท่าเดิมให้ฟัง ฉันรู้ว่าใจเธอยังสั่น ฉันรู้ว่าเธอไม่ต้องการทำให้เรื่องของเราลงเอยแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันลำบากใจ เธอก็ต้องไปอยู่ดี รีบเช็ดน้ำตาที่เธอมี คิดซะว่าจะเจอคนดีกว่าฉัน อย่าคิดกังวลอะไร เดินไปตามที่เธอฝัน ฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงกัน เมื่อก่อนไม่มีใคร ฉันก็เคยผ่านมา เธอพบคนที่ใช่ ก็ไปดีเถอะนะ อาจเจ็บอีกนานแต่ว่าฉันคงไม่เป็นไร เคยมีตัวคนเดียว ก็แค่มีเท่าเดิม ก็แค่ไม่เหลือใคร